สวัสดีครับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในเกม Forsaken กันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะมาแก้มือ Hacklord กัน <laughs> โอ้โห ไม่คิดที่แล้วนั่นแหละ Hacklord โดนตีโดนลุมยับเลยฆ่าได้ก็3คน นี่เราจะมาเล่น part 2กันนะครับทุกคน แต่ตอนนี้เหมือนค่าเรามีแค่4อยู่ตอนนี้ใช่ไหมเราต้องไปหาฟาร์มกันดีกว่านะครับ เราจะไปหาปั่นไฟกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเป็น killer แล้วก็มาแก้มือ Hacklord กัน <laughs> ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็มีลิงก์ Discord อยู่ข้างล่างใต้คลิปนะครับ คุณสามารถเข้าไปได้แล้วก็ไปพูดคุยกับหรือว่าไปเล่นอะไรกันในเซิร์ฟเวอร์ของผมได้นั่นเลยครับ แล้วก็สามารถเล่นกับผมได้ด้วย ถ้าผมมีเวลานะ แล้วก็อัดคลิปด้วย คุณอาจจะได้มาโผล่ในคลิปก็ได้ นะครับ ลิงก์ Discord อยู่ใต้ล่างคลิปไปดูได้เลยใน description ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า มาแล้วนะทุกคน Legend Never Die เฮ้ย skin Legend Oh my god ทีนี้เราจะไม่ปิดบังตัวตนแล้วนะครับ อ้าว แล้วคนเออว่ะใช่ปรับนี่ว่ะเออลืมปรับเลย เดี๋ยวเกมหน้าค่อยปรับแล้วกันครั้งนี้มันดูจะไม่ค่อยมีอะไร ไปเป้าหมายของเราก็คือปั่นไฟเพื่อน เราจะมาปั่นไฟกัน โอ้ เพื่อนแย่งทำไม เราจะไป killer แล้วก็ทำให้เราชนะให้ได้ โอเค เฮ้ยโอเคเพื่อนมาเหลืออันสุดท้ายไว้ให้งั้นก็เราก็นี่โอเคเฮ้ย เพื่อนวิ่งไปไม่เห็นไม่คิดเลยโอ้โหโคตรดีรู้สึกว่าได้ยินเสียงแปลกๆโอเคไปละ ดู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  โอ้โหเพิบ กดออก จะเสร็จอยู่แล้วเออโอเคเสร็จละเฮ้ย เราตอนนี้ก่อน ตอนนี้เหลือโอเคเหลือ เครื่องปั่นไฟอีกเครื่องเดียว ไม่ใช่ตรงนี้ไหม ตรงไหนวะตายเอ้ยทำไม เอ้ยตีโดน no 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 เมื่อกี้มันบล็อกโดนนะเมื่อกี้นี่ได้เห็นเอ้ยเกือบโดนโอ้โหเกือบละ เอ้ยไม่โดนหรอก เฮ้ย โดนขัง เอ้า อย่าพึ่งดิ เฮ้ย นั่นโดนขังโอ้โห อยู่ เออ อ้าวเพื่อนโอ้ no มาแล้วเอ้า จอห์นโดโอ้โหเราไม่ได้เป็น no ยังไม่ได้แก้มือเลยเราเป็นเกย์นี่หว่าเราต้องมาช่วยเพื่อนเราต้องมาช่วยเพื่อนของเรา โอ้ไม่นะเพื่อน ต่อยโดนด้วย เอ้าเกย์ตายเอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้โห มองแต่หนามอยู่ มาช่วยแล้วเพื่อน เพื่อน bro ทำไมแชร์เงินกันสองคนเอ้ยไม่0077กันสองคนอ้าวเพื่อนตาย ชนทำไมเพื่อนโอ้โหเกือบโดนแล้วไงเหมือนเหลือเครื่องปั่นไฟอยู่อันนึงอ่ะเดี๋ยวเราไปหาเครื่องปั่นไฟดีกว่าร้อยมันมาฆ่าเราก็ได้โอเคเราต้องมาช่วยเพื่อนกันแล้ว เพื่อนอย่าเพิ่งตายนะเว้ย โอเคเหลือเกตกัน3คนเลยมา เพื่อนนี่ยอมวิ่งโอ้โหยอมวิ่งตามรอยเท้ามาเลยไม่กลัวเลือดรถเลยต่อยดิเออต่อยโดนด้วยเป็นยังไงล่ะโอ้โหเพื่อนนี่เก่งอยู่นะเนี่ยโอเคเหลือแค่30วิ เราจะมีเวลาอยู่30วิ มันจะเหลือ2คนเราก็อาจจะชนะ ชนะแล้ว โอ้โหชนะโดยที่ไม่ได้ทำอะไร ได้แต่ปั่นไฟอย่างเดียวเออนี่ได้ค่าโอกาสมาละ13อันเอ้ยอันนี้ก็13เหมือนกันโอ้โหก็ต้องสุ่มอีกแล้ว อายมาแล้ว Hacklord มาแล้วได้เวลาละ เจอแล้วเจอแล้ว เอาไม่โดน แหมเฮ้ยไม่โดน ไม่โดนนะ มาเลยเชลกี้ฉันรู้แกจะตายตอนนี้แหละ โอ้โหหักเลี้ยว โอ้โหมาคนละทางกันเลย You must die bro ตาย เฮ้ยYou are dead ตายซะ เฮ้ย ไม่โดนนี่วิ่งหนีก่อนกระต่อยช้ากันไปนะเพื่อน โอ้วิ่งหนีมานี่แล้ววิ่งมาหนีมานี่แล้ว ตัวพัก stamina ก่อน ได้แค่คนเดียว เฮ้ย แน่ไม่โดนหรอก โอ้โหเกือบโดน เฮ้ย มันจะหนีเก่งกันไปแล้วฆ่าคนอื่นก่อนแล้วกัน โอ้โหไม่โดนอีกเดินทำไมเนี่ยนี่ไม่โดนหรอก มานี่เลยขอเกสแล้วกันคนนี้ขอเกสคนนี้แล้วกัน โอ้โหเราไม่เลี้ยวเราเพื่อน เฮ้ยฉันวิ่งช้าเฮ้ยเพื่อนฉันวิ่งช้าอ๋อติดติดติด โอ้โหหักเลี้ยว แล้วพอจะเลี้ยวนี่ ทำไมไม่หักเอ้ยไม่โดนหรอกนะ you are dead เอ้ย แล้วแกแล้วเทน่าทูทำโอ้โหพอเปิดตาดูเท่านั้นแหละมันไม่ให้ดูเลย นี่เองทูทำ พอจะเปิดตาดูทีอะไรก็ปิดทุกทีเออ โร ทำไมแกทำอย่างนั้นล่ะ ไม่อยากให้มันเกิดใหม่เลยอะ ทำไมหรอกก็ให้มันเกิดใหม่ไปเถอะเแค่40เองตอนมันเกิดใหม่อะ โดน โอ้ปิดไวจังเลยวะ ไม่โดนอีก ซูเจเจก็ฆ่ายากเอ้ย แค่ขอให้เหลือคนเดียวก็พอแล้วโอ้โหแทงหลังได้โคตรง่าย ไปหาซูเจเจ็ดดีกว่าแบบนี้ ไม่โดนอีกลืมหักกล้องโอ้โห ไม่โดน ยังแทงโดนหลังอีกเนาะ เอ้ยไม่ได้โดนหลังดิเมื่อกี้ไม่ได้โดนนี่หว่าโอ้โอเค แต่มันก็เกิดใหม่ได้แล้วอ่ะมัน โอ้หักเลี้ยวแบบนี้ ใครจะไปโจมตีโดนหักเลี้ยวแบบนี้เนี่ย นั่น เฮ้ย หรือแปลกวิกไปยังไง มันก็นะไม่ใช่เหรอ เหลือวิกแค่นี้นั่นโอ้โห เฮ้ยหักหลบเก่งกันทุกคนเลยนี่หว่า มาแล้วอีกรอบหนึ่ง <laughs> Hacklord เชลสกี้มาแล้วล่ะ จะเวลาฆ่าพวก คนที่นี่โอ้ไม่มีใครเป็น The Heartbroken เลยไม่ดีไม่ดีวิ่งเข้าไปหาใช้ skill ไม่โดนเอ้ยขนาดนู้นยังหลบได้ เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะไม่เก่งนะเนี่ย อยู่นี่นี่เอง ตอนนี้กำลังตั้งใจเล่นเฮ้ยโอ้โหไม่โดน เฮ้ยโอ้โห รู้อยู่นะว่าบล็อกแต่เหมือนจะรีบตีเกินไป ตายแล้ว มาเลย ได้เวลาไปหาดิสก้าแล้วสินะ นั่นหากันสองคนเลยโอ้โหโดนต่อยสองคนเลยไม่น่าหันไปหามันเลย ตาย นี่อ่ะ ได้เวลาหาคน เจอละนี่นี่เอง นั่นไง โอ้ยเลือดมัน70โอ้โห หนีไปกิน ไม่คิดตอนไหนวะเนี่ย นั่นโอ้โหเกมมาเลยนี่หว่า นี่ก็ได้มะ ไม่โดน คิดว่าจะหลบข้าได้เอ้ยคิดว่าต่อยข้าได้เหรอตายซะ แกด้วย <laughs> อยู่อเดต โนไม่เด็ด โอ้ต้องใช้นี่ มาเลย แกเลือดเหลือแค่10จะรู้แกต้องตาย อยู่อเดต บล็อกไม่โดน อันนี้แหละจะเป็นครั้งที่ฉันจะชนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า ไอ้ลูกใส่ลูกน้องของข้ามา <laughs> ได้เวลาแล้ว ลูกน้องของข้าตีมาเลย โอ้ย มาเลย เฮ้ยมันหนีเก่งจังเลยว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย ไม่โดนอีก ลูกน้องของข้าตีมันอ้าวไม่แล้วเพื่อนตัวมันทำไม ลูกน้องของข้าออกจะใจดี โอ้โหวิ่งเก่งจังเลยวะเฮ้ย stamina มันอะไรวะเนี่ย นั่น เฮ้ย stamina มันลดบ้างไหมเนี่ย โอ้โหไม่ชนะแน่นอน อุ้ยไม่ นั่น โอ้โห เฮ้ยทำไมไม่เห็น stamina มันจะหมดเลยวะแต่สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากมาเล่นกับผมได้ก็ EP 3แล้วกันEP 3แล้วจะเปิดให้เล่นเลยจะเข้ามาใน Discord กันแล้วก็มาเล่นนะครับ บ๊ายบายไม่มีแล้วโอ้โหแก้ตัวยังไงก็ถือว่าแก้ตัวเนาะ เมื่อกี้นี้อะไรไม่รู้โอ้โห ไปแล้วครับบ๊ายบาย